สวัสดีครับ วันนี้กับผมจะมา นำเสนอขั้นตอนการทำงานต่างๆนะครับ ของ เอกสารวิจัย ในเรื่องของระบบควบคุมการจ่ายน้ำในส่วนของ การเขียนแอปพลิเคชันนะครับ ส่วนที่ นำมาใช้ในการเขียนแอปก็จะเป็น โปรแกรม App Inventor เวอร์ชันสอง นะครับ โครงงานวิจัยนี้จัดทำขึ้นด้วย โดยนักเรียนในเรืออากาศ วชิระก็คือตัวผมเองครับ ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตนะครับ แล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่ง คือนักเรียนในเรืออากาศณภัทร ภัทรศรีสุนทรนะครับ ชื่อเล่นชื่อเฟสนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษามีสองท่านครับ คือท่านอาจารย์เทวา กับท่านอาจารย์ ทศพลบุญเกินนะครับ มาดูในส่วนของหัวข้อการนำเสนอในวันนี้จะมีสี่หัวข้อด้วยกันครับ คือ ในส่วนของ App Inventor นั้นคืออะไร ครับ คอนเซปต์การทำงาน วิธีการสร้างแอปเบื้องต้น แล้วก็หัวข้อสุดท้ายคือการโหลดแอปมาใช้เนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ มาดูในส่วนแรกเลยครับ ส่วนแรกก็ จะเป็น เกี่ยวกับว่า App Inventor เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ตัว App Inventor เนี่ยเป็น ตัว เว็บแอปพลิเคชันที่ถูกพัฒนาโดย โดย Google นะครับ ถูกสร้างขึ้นมา จากคอนเซปต์ที่ว่า เครื่องมือต่างๆ เครื่องมือต่างๆของ ในการสร้าง แอปพลิเคชันของ Android เนี่ยมีเยอะนะครับ พวก Java พวกอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ในส่วนนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่ง ที่นำมาสร้าง ตัวแอปพลิเคชัน ซึ่ง สามารถทำงาน สามารถทำงานได้ผ่านผ่านเว็บไซต์นะครับ ก็จะเกี่ยวเนื่องจากหัวข้อแรกคือคอนเซปต์การทำงาน ตัวแอปเนี่ยสร้าง ตัวแอป Android เนี่ยสร้างผ่านเว็บไซต์ นะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างได้จากคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรเลยที่ตัวคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเราเพียงแค่คอมพิวเตอร์เราเนี่ย มีอินเทอร์เน็ตหรือสามารถ ทำงาน สามารถเล่นเล่นเน็ตได้ว่างั้นเถอะนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยจะมีสองส่วนก็คือส่วนที่เป็น User Interface Design ก็คือส่วนที่เป็น ออกแบบหน้าตาของแอปที่เราจะสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นอีกส่วนก็เป็นส่วนที่เป็น Programming Design ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ไว้เขียนโค้ดนั่นเองนะครับ ไว้เขียนโค้ด ตัวแอปของเรา โดยลักษณะก็จะมีลักษณะเหมือนการต่อจิ๊กซอว์หรือต่อบล็อกนะครับ การนำบล็อกคำสั่งต่างๆมาต่อเข้าด้วยกันนะครับทำให้เกิดตัวตัวโค้ดคำสั่งขึ้นมานะครับมาดูในส่วนของวิธีการสร้างแอปเบื้องต้นนะครับ ที่จะมานำเสนอก็จะมีส่วนของการล็อกอิน แล้วก็ทำความรู้จักกับ component ต่างๆ ภายในโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับขั้นตอนแรกก็คือเราทำการ search ใน Google ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า App Inventor Version สอง นะครับ ก็มาดูเข้าที่พอทำการ search เรียบร้อย ก็เข้ามาที่ตัวเว็บนะครับรอสักครู่นะครับ หน้าตาของเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างนะครับลืมบอกไปอีกอย่างก็คือการสร้างเนี่ย เราใช้ของ Android Android ก็คือของ Google นะครับ เราทำงานผ่านผ่านเว็บแอปพลิเคชันเนี่ย เราก็ต้องมีมีบัญชีนะครับ บัญชีหรือตัวเราต้องมีอีเมล อีเมลของของ Gmail นะครับ ในการสมัคร หรือใช้บริการในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะทำการล็อกอินครับ หลังจากที่ล็อกอินเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเข้าใช้งานในส่วนนี้กันนะครับอ่ามาแล้วครับอ่าเดี๋ยวออกให้ดูก่อนนะครับ ในส่วนของถ้าเราเข้ามาคือจากที่เราไม่เคยเล่นเลยเนี่ย เรามาดูว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ก็ในส่วนแรกก็จะเป็น My Project นะครับ My Project ก็คือตัวแอปของเราที่เราสร้างนะครับ ซึ่ง รายการพวกนี้ผมไม่ได้สร้างขึ้นเองทั้งหมดนะครับ เป็นการนำนำมาลงโดยการนำลงของ ตัว โปรแกรมหรือแอปของคนอื่น ที่เขา ที่เขาแจกแจกพวกตัวตัว โปรแกรมสำเร็จแล้วนะครับ ที่เราสามารถนำมาลงในโปรเจกต์นี้ได้ครับ โดย จะมี ตัว เมนูต่างๆให้เราดูนะครับ ก็จะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ตัวนี้ครับคือตัวที่เราสามารถนำมาลง คือเรามีโปรเจกต์ของคนอื่นหรือหรือ เราดูในเว็บต่างๆ แล้วเราแล้วเขามีมีเอามาลงให้เราก็สามารถเอามาลงเปิดดูโค้ดโปรแกรมแล้วก็หน้า component ต่างๆผ่านตัวนี้ครับ import project โดยโดยไฟล์เนี่ยจะเป็นไฟล์ .aia นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวตัวไฟล์ของตัวโปรแกรมนี้นะครับ ไหนเรานั้นงั้นเรามาดู ในการสร้างเลยนะครับ เราก็มากดที่ ตัว start new project นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ นี่ผมจะตั้ง work ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ สร้าง อ่า มาดูในส่วนที่เป็นหน้า component นะครับ หน้าที่เราบอกไปจะมี สอง ส่วน อันนี้คือส่วนที่เป็น user interface design นะครับ แล้วก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ คือหน้านี้ ก็มาดูในส่วนที่เป็น programming design อ่า จะมาเป็นในส่วนในหน้านี้นะครับ ก็จะมีโค้ดคำสั่งต่างๆ ที่เป็นบล็อกคำสั่งนะครับ บล็อกคำสั่งต่างๆ เราสามารถดึงลง นะครับ ดึงลง ในลักษณะเหมือนการต่อต่อจิ๊กซอว์ครับ สามารถนำมาต่อกัน ดึงออกดึงเข้าต่อเข้าได้นะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ โดย โดยที่ตัวเว็บเนี่ย ก็จะมี มีส่วนที่เป็น คอยบอกบอก บอกว่าเรา error ตรงไหน บอกว่าเรา ต่อผิดพลาดตรงไหนขึ้นมาให้ดูในส่วนนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถรู้ รู้ได้ว่า อ่า มันผิด ผิดนะ ผิดตรงไหน ผิด เรามาดูในส่วนที่เราจะลบนะครับ เราก็ดึงลงถัง ประมาณนี้นะครับ ก็จะขึ้นเตือนถ้าเกิดลบเป็นแบบแผงใหญ่อย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นเตือนว่าอ่าคุณได้ลบไปเท่าไหร่แล้วนะครับ คุณต้องการลบทั้งหมด ห้า บล็อกใช่ไหมครับ ถ้าใช่ก็คือกดลบก็คือหายไป มาดูในส่วนของตัวตัว component ต่างๆนะครับ ก็จะมีลักษณะการดึงลงนะครับ ดึงลง อ่ะ ก็จะเป็นปุ่ม ปุ่มให้นะครับ เป็นปุ่มต่างๆ โดยเราเราสามารถดูลักษณะการทำงานว่าหน้าเว็บจริงๆอ่ะเราเป็นเช่นไรนะครับ ก็จะมี สาม ส่วนที่เราสามารถต่อต่อเข้าดูตัวโปรแกรมจริงได้คือส่วนที่เป็นเว็บนะครับ ดูในส่วนที่เป็นโดยทำงานกับตัวแอปใน Android นะครับ ซึ่งจะเป็นแอปในการสร้างคือเรามีโทรศัพท์มือถือ Android เครื่องหนึ่งเนี่ยสมาร์ทโฟน แล้วเราก็ทำการโหลด คิว อาร์ Code ตามตามในหน้าจอ และทำการล็อกอินผ่านผ่านแอปในแอปของตัว App Inventor เนี่ยในมือถือเข้าดูว่าหน้าเว็บของเราเนี่ยที่เป็นปุ่ม Test เนี่ยครับซึ่งเป็น button เนี่ยมันขึ้นขึ้นส่วนใดของของตัวสกรีนหรือหน้าจอมือถือเรานะครับ ก็จะมีส่วนของ property ต่างๆ ให้เราเลือกเลือกใช้นะครับ ก็จะมีหลายส่วนที่เป็นส่วน user interface ก็คือส่วนพวกปุ่มพวกอะไรเงี้ยที่ใช้กดนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นจัด layout ต่างๆ ก็เพียงแค่ดึงลงนะครับ อันนี้คือในส่วนของ horizontal คือส่วนที่เป็นแนวนอนนะครับ คือการจัด layout ของตัวโปรแกรมในการนำเข้ามานะครับผมจะลองนำเข้ามาให้ดู ก็คือส่วนข้างๆ หรือส่วนที่เป็นการจัดจัดตำแหน่งต่างๆของตัวของตัวโปรแกรมนะครับที่เราสร้างขึ้น ก็จะมีหลายส่วนด้วยกัน คือความสามารถในการทำงานก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นอยู่กับรูปแบบหรือขึ้นอยู่กับไอเดียของผู้สร้างครับว่าว่าต้องการสร้างไปในลักษณะใดนะครับ ซึ่งการ ซึ่งวิดีโอนี้ก็จะนำเสนอเบื้องต้น นะครับว่า มันสามารถทำงานได้อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนผู้ที่สนใจเพิ่มเติมก็สามารถ ศึกษาดู ลักษณะการทำงานต่างๆของ ของตัว โปรแกรม App Inventor นี้ได้นะครับใน YouTube ซึ่งจะมีคนที่นำมาอัปโหลด เยอะเลยนะครับ ในส่วนนี้ จะมีความง่ายครับ ซึ่งซึ่งผมเองก็ ก็เพิ่งเพิ่งที่จะได้ใช้นะครับ ยังไม่ค่อยชำนาญมาก ก็ศึกษาจาก จากตัว YouTube นี่แหละ YouTube มีอะไรมากมายที่เราสามารถ ศึกษาได้นะครับ ก็จะมีส่วนของ Component ต่างๆนะครับ ให้เราเลือกใช้ส่วนของเว็บบลูทูธ นะครับ ส่วนที่เป็นตัวไฟล์ตัวอะไรอย่างนี้ครับ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับในตัว YouTube นะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนที่เป็นบล็อกบ้างนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการ หลังจากที่เราทำการออกแบบ User Interface เราแล้วนะครับ ก็จะมี ปุ่ม สอง ปุ่มนะครับ ในการทำงานนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนชื่อ โอเคนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็มาดูในส่วนที่เป็นบล็อก จากที่เราออกแบบแล้วตัวบล็อกก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ เราสามารถ มีลักษณะการทำงานแบบ กึ่งๆว่าเป็น เป็นคำที่เราสามารถเข้าใจได้นะครับ ถ้าเรามีพื้นฐานของ ของภาษา C หรือ Visual Basic นะครับ เราก็สามารถเข้าใจได้ มีลักษณะคล้ายๆ คล้ายๆของ Visual Basic นะครับ ซึ่งจะมีลักษณะเป็น เป็นตัวภาษาที่เราสามารถเข้าใจได้ง่าย อย่างเช่นเนี่ย ก็คือ เมื่อคุณกดปุ่มนะครับ หรือคุณคลิก ปุ่ม button หนึ่งเนี่ย จะให้มันทำอะไร แล้วก็เลือกเอานะครับ ว่าจะให้มันทำอะไรนะครับ มีลักษณะเป็น ภาษา ให้ให้เราดูแล้วนะครับ หลังจากที่ ทำการ สร้างขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด เปิดในส่วนแอปของงานวิจัยนี้ให้รับชมนะครับ อยู่ในนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของ ตัวแอปที่ผมได้สร้างขึ้นนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนของ ตัว programming นะครับ จะสังเกตว่าเยอะมากนะครับ ส่วนนี้จะเยอะมาก เดี๋ยวจะลองย่อให้ดูนะครับ เยอะไหมครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือการสร้างบล็อก ต่างๆขึ้นมา เพื่อเพื่อนำมาต่อต่อต่อเข้าด้วยกัน โดยโดยใช้ตัว คุณสมบัติต่างๆของแต่ละปุ่มเนี่ย ก็จะมีว่าปุ่มนี้ทำอะไรได้บ้าง อะไรประมาณนี้เอามาต่อเข้าด้วยกัน ก็ ต้องใช้ระยะเวลานะครับ ต้องคือ จากการที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ย แล้วก็มาทำการสร้างขึ้นก็ ต้องใช้ระยะเวลาความการฝึกฝนการ สืบค้นนะครับ มัน ศึกษาหาข้อมูลใน YouTube นะครับ ก็บอกอีกครั้งว่า ผมไม่ได้มีความ เข้าใจหรือหรือรู้มาก่อน หรือมี มีความรู้พื้นฐานมาก่อนในการสร้างแอปพลิเคชันผ่านตัวนี้นะครับ ก็เกิดจากการศึกษาหาข้อมูลทำการ ทดลองหรือทดสอบดูจาก จากผลงานหรือจากงานของของคนอื่นๆที่เขาได้ได้ นำมานำมาสอน ดูใน YouTube หรือเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ต้องลองผิดลองถูกดูนะครับ แต่การ แต่การทำ วิดีโอเนี้ยก็คือเหมือนการต่อยอด ต่อยอดจาก จากของคนอื่นให้ ให้ผู้ที่รับชมวิดีโอเนี้ยเข้าใจมากขึ้นนะครับ ถึง ลักษณะการทำงานของตัว ตัว App Inventor เนี่ย ว่าทำยังไงนะครับ ในการสร้าง เหมือนเป็นการรู้และบอกต่อให้กับคนอื่นๆได้รับทราบนะครับ อ่า อ่าสมมุติว่าผมผมสร้าง ผมสร้างตัวแอปนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการอัพลง อัพลงตัว ตัวมือถือของผมนะครับ เราสามารถกดเพื่ออัพเป็นตัวไฟล์ เอ พี เค เนี่ย .apk ลงที่ตัวมือถือ แล้วก็ทำการส่งผ่านไปที่ตัวบลูทูธไปที่มือถือของเรา สมาร์ทโฟนของเรา แล้วทำการติดตั้งได้เลย นะครับ ก็จะมีลักษณะการทำงานที่เป็น เป็นไฟล์ที่สามารถนำไปติดตั้งที่ตัว มือถือของเราได้เลยนะครับ ลองกดดู ก็คือตัวโปรแกรมเนี่ยจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับโน้ตบุ๊กของเราเลย ก็คือเราไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่เราเปิดเน็ตแล้วเข้าที่ตัวเว็บตัวนี้ครับ เราก็สามารถสร้างแอปได้ พอสร้างเสร็จแล้วก็อัปโหลดเป็นไฟล์ อ่ะ ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ เป็นไฟล์ อ่ะ ตอนนี้กำลังโหลดเป็นไฟล์มาให้เราแล้ว อ่ะ เรียบร้อยครับ อ่ะ ได้ไฟล์มาตัวหนึ่งแล้ว นี่นะครับ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้คือเป็นตัวแอปพลิเคชันของเราเลยที่เราสามารถ สามารถนำไปติดตั้งได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว App Inventor ซึ่งคอนเซปต์การทำงานต่างๆ เดี๋ยวตัวไฟล์นี้นะครับ ผมจะอัพไว้ให้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนที่เป็น อันนี้คือส่วนที่เป็นแอปนะครับ แต่ส่วนที่เป็นโปรแกรมอย่างที่ได้บอกไปก็คือของผมได้ทำการดึง ดึงแอปต่างๆของคนอื่นเนี่ยมาดูว่าเขาทำยังไงบ้างนะ เราเราลองทำ เดี๋ยวผมจะลอง export ก็คือตัวไฟล์เหมือนไฟล์งานอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เราสามารถเซฟ เซฟลงคอมเราได้ ก็จะเซฟลงคอมไว้นะครับ อ่ะ เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟล์งานที่ท่านผู้ชมสามารถ สามารถเอาไฟล์ตัวนี้ไป import ก็คือไปลงในส่วนของ ของตัว ไอ พี ไอ พี ของตัวบัญชีของของท่านผู้ชมได้ แล้วก็ลองเปิดดูว่าผมได้เขียน เขียนไว้ว่าอย่างไร เขียนโค้ดโปรแกรมอย่างไร ถึงทำงานวิจัยนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือดึง ดึงไฟล์ลง ก็ดึงตัวนี้ลงนะครับ ประมาณนี้ ในส่วน ในส่วนนี้ก็ได้อธิบายไปเรียบร้อยในสองหัวข้อนี้นะครับสำหรับการนำเสนอหรือการทำวิดีโอตัวนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ